สายช่างครับผมไม่มีเวลาเช็คครับพี่น้องเอาไปเช็คเอาเองแล้วกันครับ ปุ่มเปิมสไลด์สไลด์อยู่ครบครับผมตัวนี้ไฟเข้าเสียงไม่ออกนะครับเป็น24ช่อง 2,300 บาทครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจมายกไปเลยครับผม 2,300 ครับ นี่ สภาพนี้เลยนะสายช่างนะครับ สวยมาก ไม่มีเวลาเช็คครับพี่น้อง งานเยอะครับ เอานี่หม้อแปลง ตามนี้เลยนะครับใครที่เป็นสายช่างเอาไปเช็คเอา เสียบไฟเข้าครับแต่ สัญญาณไม่ออก ผมไม่มีเวลาซ่อมครับ 2,300 บาทราคาแบ่งปันกันไป เผื่อไปเจอ IC ตัวไหนที่มันเสียชิ้น2ชิ้น พอได้ให้พี่น้องเอาไปซ่อมกันครับผม2,400 เอ้ย 2,300 24 ช่อง ถ้าใครสนใจโทรมานะครับ ก็อยู่บุรีรัมย์นะครับค่าจัดส่งก็มีค่าจัดส่งนะตัวนี้ค่าจัดส่งน่าจะแพงอยู่เพราะว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสนใจทักมาครับ 2,300 บาทครับผมสายช่างครับ